ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขณะที่ x เข้าสู่ infinity นะครับ เราจะสนใจแค่ดีกรีสูงสุดของทั้งเศษและก็ของทั้งส่วนนะครับ และส่วนล่ะครับ ส่วนตัวไหนครับที่ยังเหลืออยู่ ครับ แล้วตัวอื่นเราจะไม่พิจารณานะครับ เราจะมองแค่นี้เลย โอเคนะครับ เทคนิคคือ x ต้องเข้าสู่ตี้หรือลบตี้ก่อน โอเคเนาะ อ่ะ ถามว่าข้อนี้ลิมิตเป็นอะไร ทีนี้เราตัด x ทิ้งตามดีกรี ก็จะเหลืออะไรครับ สามตัดหกได้เท่าไหร่ครับ ได้อะไร
สองค่ะ
อ่ะ ได้สอง x กำลังสองตัด x กำลังสามเหลือ x กำลังเท่าไหร่ครับ กำลังหนึ่ง
เหลือ x เดียว
โอเค นะครับ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของการแทนค่าเข้าไปแล้วครับ แทนค่าเข้าไป แทนค่าเข้าไปเป็นหนึ่งส่วนอะไรครับ หนึ่งส่วนที่มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าศูนย์
ศูนย์ค่ะ
โอเคนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนตี้ได้ศูนย์นั่นเองค่ะที่เราสอนไปนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มมาใช้แล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของลิมิต x เข้าสู่ t ในทำนองเดียวกันครับ x เข้าสู่ลบ t ครับ สมมติว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก ห้า เอ็กซ์ บวกหก กับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่งอย่างเงี้ยถามว่าค่าลิมิตเป็นยังไงบ้างทำคล้ายๆกันทำไงก่อนครับ เมื่อ x เข้าสู่ลบ t แล้ว
ดูดีกรีสูงสุดค่ะ
ตัวบนจะเหลือแค่อะไรครับ ดูดีกรีสูงสุดของเศษเหลือแค่อะไรครับ สาม เอ็กซ์ กำลังเท่าไหร่ครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสามใช่ไหมครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสามใช่ไหมครับ ข้างบน ข้างล่างเหลืออะไรครับ อะไรครับ ครับ โอเคเนาะ นะครับ แล้วยังไงต่อเอ่ย x เข้าสู่ลบ infinity ได้เท่าไหร่เอ่ยสามตัดสอง
ใช่ไหม
อ่า สาม เอ็กซ์ ส่วนสอง แทนค่าลบตี้ลงไปได้ละ ได้อะไรเอ่ย อันนี้ลบตี้ใช่ไหมครับ แทนค่าลบตี้ ลบตี้มีค่ามากๆเลย คูณสามส่วนสอง ความเป็นตี้ลดลงไหม ความเป็นตี้เปลี่ยนไปไหม อ่า ตี้คูณอะไรก็ได้ตี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ตี้ แล้วก็อะไรครับ เครื่องหมายลบเปลี่ยนไหม อย่างนี้เนาะ อ่า ทีนี้ถ้าสมมติว่าผลลัพธ์ของคุณมาเป็นอย่างนี้ อันนี้สมมตินะ แยกข้อกัน สมมติว่าคุณตอบมาแล้ว ท้ายสุดคุณเจอเป็น เป็นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น แตกต่างกันไหม คำตอบแตกต่างกันไหม สมมติ ซีนาริโอ เกิดขึ้น ต่าง ต่างกันยังไงฮะ ใช่ เพราะว่าเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ มันไปยกกำลังสองมันก็เลยได้บวก คราวนี้ก็จะเลยกลายจะเป็นบวกตีนะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับกำลังของตีด้วยนะครับ กำลังคี่กำลังคู่เนาะนะครับ ถ้ากำลังคู่ก็เป็นบวก กำลังคี่ก็เป็นลบเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้อ่ะ ข้อนี้ทำไงครับ x เข้าสู่ตี้ครับ เหลืออะไรเอ่ย เศษเหลืออะไร ส่วนเหลืออะไร สาม เอ็กซ์ กำลังสามใช่ไหมครับ เก้า เอ็กซ์ กำลังสามนะครับ โอเคนะครับ แล้วยังไงครับ ตัดกันเหลืออะไร สามตัดเก้าเหลือสามอ่ะ
เก้าส่วน
แล้วอะไรครับ x เหลือไหม x เหลือไหม ไม่เหลือเป็นหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามแทนค่ายังไงก็ได้หนึ่งส่วนสามตัวนี้ลิมิตได้ค่าเป็นหนึ่งส่วนสามนะครับ นี้นะอันนี้คือกรณีของอะไรครับ ตี้ส่วนตี้ในแบบแบบแรกนะครับเป็นแบบที่ยังไม่ยากเท่าไหร่ นะครับนี้เรามาดูกันในกรณี อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปครับในกรณีที่อ่า ตี้แต่ว่าเกิดมีอาการ square root นะครับ ทีนี้ถ้าคุณเจอนะครับ root x ยกกำลังสอง กับ อะไรนะ x กำลังสอง square root ถามว่าค่ามีค่าต่างกันไหมครับ ต่างหรอต่างยังไงอ่ะ ไหนลองบอกสิ ตัวนี้ได้อะไรตัวนี้ได้อะไร อย่างเช่น root สองยกกำลังสองเกิดอะไรขึ้น อ่าข้างล่างเป็น square root ข้างบนไม่ square root เนาะ ยกตัวอย่างนะครับก็คือหมายความว่าไอตัว ภายใต้ square root ตัวนี้นะครับตัวนี้จะมีค่าเป็นบวกเสมอ นะครับเมื่ออยู่ใต้ square root นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไงก็ยกกำลังสองก็จะได้สองออกมา แต่ว่าไอตัว x กำลังสองเนี่ย พอมันยกกำลังสองก่อนนะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นลบสองหรือเป็นบวกสองก็ได้ ตัวนี้จะหาค่าได้ทั้งคู่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะได้เป็น root สี่ ได้สองตัวนี้ก็จะได้เป็น root สี่ได้สองเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นตัวข้างล่างเนี่ยนะครับยังไงก็จะได้ค่าบวกออกมา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ว่า x จะเป็นอะไรตัวนี้จะเป็น square root x แต่ตัวนี้ x มันบังคับอยู่แล้วว่าเขาเป็นบวกเพราะฉะนั้นเขาจะได้ x ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต่างกัน นะครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสมัยนั้น นะครับ เมื่อคาบที่แล้วเราพูดถึงค่าของ absolute x ลบ a ไป นะครับทวนนิดหน่อยนะครับ absolute ของ x ลบ a นะครับตัวนี้เราเคยบอกว่านางเนี่ยแบ่งค่าที่ a ครับ คือมากกว่าเขาจะใช้ x ลบ a น้อยกว่าจะใช้ค่าลบของเขาคือลบ x ลบ a โอเคนะครับอย่างเช่น absolute x ลบหนึ่ง อย่างนี้นะครับแบ่งค่าที่หนึ่ง ถามว่ามากกว่าหนึ่งใช้ค่าอะไรน้อยกว่าหนึ่งใช้ค่าอะไรครับ มากกว่าหนึ่งใช้ค่าอะไรครับ x ลบหนึ่งเนาะ น้อยกว่าหนึ่งใช้อะไรครับ ลบของ x ลบหนึ่งก็คือ x ลบ x บวกหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ และในทำนองเดียวกันครับ ถ้าเจอ absolute x เฉยๆ แบ่งค่าที่ไหนครับ ตัวนี้แบ่งค่าที่ไหนครับ a คืออะไรครับ x เฉยๆ คือ x ลบอะไรครับ Absolute x เฉยๆ ก็คือ absolute x ลบศูนย์ใช่ไหมครับ ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแบ่งค่าที่ไหนเอ่ย แบ่งค่าที่ไหนครับ ศูนย์ใช่ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นมากกว่าก็คือใช้ x เฉยๆ น้อยกว่าก็คือใช้ลบ x นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะทบทวนเพื่อนำมาใช้ตรงนี้นะครับ ในกรณีของลิมิตเข้าสู่ infinity หรืออะไรนะครับ นะครับ ทีนี้เราจะมาใช้กันกันยังไงล่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในกรณีนี้ครับ ลิมิต x เข้าสู่ infinity นะครับ ของ square root x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ กับ เก้า x ลบห้า นะครับ เริ่มมี square root เข้ามาเกี่ยวข้อง ถามว่าดีกรีสูงสุดของตัวล่างคืออะไร ของตัวบนคืออะไร จากโจทย์ตัวนี้เปลี่ยนลิมิต x เข้าสู่ infinity ของเศษคืออะไรและส่วนคืออะไรครับ ช่วยบอกคุณหน่อยครับ ตัวไหนคือสูงสุดของส่วน เอาของส่วนก่อน ของส่วน ตัวไหนคือดีกรีสูงสุดครับ ตอนนี้ x เข้าสู่ t keyword คือหาดีกรีสูงสุดของเศษกับของส่วน ตัวไหนคือสูงสุดของส่วนครับ เก้า x เนาะ ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เขียนเป็น เก้า x ลบห้าไม่เอา ตัวไหนคือดีกรีสูงสุดของเศษครับ x กำลังสองหรือหนึ่ง ตัวไหนเอ่ย ตัวหน้าตัวหลัง X กำลังสองใช่ไหมครับ ไม่ได้ค้างเนาะใช่ไหม แต่ว่า x กำลังสองเขาก็ติด root อยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น root ของ x กำลังสองเนาะ คำถามของครูคือว่า root x กำลังสองปตะกี้ได้อะไรนะครับ อะไรครับ อะไรของ x นะ อะไรของ x ครับ ย้อนกลับไปดูสิ อะไรนะ absolute ของ x ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น absolute ของ x ซึ่งตารางค่าปตะกี้ก็รู้กันอยู่ว่า absolute ของ x แบ่งที่ศูนย์ ถ้ามากกว่าศูนย์ใช้ x ถ้าน้อยกว่าศูนย์ใช้ลบ x ครูถามว่าข้อนี้ จากลิมิต x เข้าสู่ infinity เขาจะไปทางซ้ายของศูนย์หรือขวาของศูนย์ครับ ตีเนี่ยอยู่ไหนครับ ตามเส้นจำนวนตี้อยู่ทางขวาสุดหรือซ้ายสุด ขวาสุดใช่ไหมครับ ก็คือไปด้านนี้ เพราะฉะนั้น absolute ตัวนี้ใช้ x หรือลบ x ครับ อ่า x นะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อนี้ก็จะได้เป็น เก้า x ข้างบนก็จะ absolute ก็จะใช้ x นะครับเนาะนะครับ ตัวนี้จะได้อะไรออกมาครับ x ตัด x ทิ้งไป เหลืออะไรครับ เหลือหนึ่งส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วนเก้านะครับ ก็จะได้ลิมิตเท่ากับหนึ่งส่วน เก้าครับ ทันทันไหมเอ่ย